สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูโจทย์ A-Level ปี 64 เขาบอกว่านำลวดโลหะเส้นหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัด A ยาว L น็อตมาแขวนด้วยมวล m ขนาดต่างๆที่ปลายลวดนี้ แล้วก็วัดความยาวที่เปลี่ยนไปเทียบกับความยาวเริ่มต้น พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างความยาวที่เปลี่ยนไปกับมวลที่ใช้มีแนวโน้มเป็นดังกราฟ โอเค แล้วเขาก็ให้ถ้าใช้กราฟข้างต้นหาค่ายังโมดูลัส โอเค สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือค่ายังโมดูลัส แล้วก็กำหนดให้ k คือความชันนะครับ โอเค เราต้องรู้ก่อนว่ายังโมดูลัสเนี่ยจะเท่ากับความเค้นส่วนด้วยความเครียด แล้วทีนี้เนี่ย ความเค้นคืออะไรครับ ความเค้นก็คือแรงต่อพื้นที่ แล้วก็ความเครียดเนี่ยก็คือ delta L ส่วนด้วย L naught จะได้ว่าเป็น F ส่วนด้วย A คูณด้วย delta L ส่วนตรงนี้ผมกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็คือเอาขึ้นไปด้านบน ก็จะได้ดังนี้แล้ว แล้วยังโมดูลัสเนี่ย ตรงนี้เราเปลี่ยน F นะครับ F คือแรงที่ใช้ ก็แรงที่ใช้ก็คือมวลที่เอามาห้อยกับเชือก ก็คือเป็น mg คูณด้วย L naught ส่วนด้วย A delta L ทีนี้เนี่ยเรารู้ว่ากราฟเนี่ย slope จะเท่ากับ k นะครับ ผมขอลบตรงนี้ แล้วก็จะเท่ากับ delta L ส่วนด้วย m นะครับ ก็คือ delta y ส่วนด้วย delta x ก็คือตรงนี้ เราปรับเนี่ย เราเห็นในโจทย์ตรงนี้เราได้ตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็เปลี่ยนเท่ากับ G L naught ส่วน AK ได้แล้วครับ แล้วก็ไปหาในโจทย์ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อจอจานครับ